นิวเคลียร์เปิดใจไม่ถูกชะตาสาวที่เพชรจ้าพามารู้จัก เผยสุดท้ายได้ไปต่อไหม แม้จะไม่ได้เป็นคู่รักสามีภรรยากันแล้ว แต่ทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีมาตลอดสำหรับนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้า โดยเราจะเห็นทั้งคู่ยังอยู่บ้านเดียวกัน ช่วยกันดูแลลูกชาย ซึ่งล่าสุดนิวเคลียร์ได้เป็นแขกรับเชิญรายการซานิเบาได้เบา มีบางช่วงบางตอนที่พูดถึงประเด็นพี่เพชรพาคนคุยใหม่มาให้รู้จัก สาวนิวเคลียร์เผยว่าเราแฮปปี้นะที่เขาพามาเจอ มีคนหนึ่งเราไม่ถูกชะตา เราไม่ถูกชะตา แต่ว่าถ้าพี่เพชรชอบ เราก็โอเค ไม่มีสิทธิ์อะไร มันก็มีคนมากระซิบบอกว่าสายตาที่เขามองเธออะไม่โอเคนะ เราก็แบบอ๋อจริงหรอ เวลาอยู่กับเขาเราก็จะนิ่งๆไม่คุย ไม่ชวนคุยก่อน ไม่มองไม่อะไรเลย เล่นกับลูกอะไรไป ให้เขารู้ว่ามีรังสีที่ไม่โอเคออกจากร่างกายเรา แต่ว่าเขาก็หายไป เขาบอกพี่ว่าก็ไม่ work จริงๆ ไม่ได้ไปต่อจ้า